ฉันไม่เคยเห็นขโมยที่โหดเหี้ยมเช่นนี้มาก่อน มือของเขามีความยืดหยุ่นอย่างมาก แกล้งทำเป็นโทรออกเขาหยิบกระเป๋าเงินของชายชราออกมา ยกชายเสื้อขึ้น อีกคนเดือดร้อน เขาก้มลงไปเก็บข้าวของของคนที่สี่ แล้วหยิบแว่นดำแล้วออกไป เทคนิคนี้เป็นอัจฉริยะของโลกสองนิ้ว เขาเป็นหัวขโมยที่มีระดับ แต่ความสามารถที่โดดเด่นของเขาไม่ใช่การขโมย แต่เป็นความสามารถโดยธรรมชาติในการสังเกต กระเป๋าใบนี้ดูธรรมดา เมื่อมองแวบแรกไม่มีอะไรควรค่าแก่การขโมย แต่ชายคนนั้นสวมนาฬิกาแบรนด์เนม การขโมยนั้นง่ายต่อการตรวจจับ หลังจากสังเกตมาได้สักพัก ไมเคิลกำลังมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอโทรมาด้วยความตื่นตระหนก มือจับกระเป๋าไว้แน่น กระเป๋าแข็งและดูหนักมาก ไมเคิลเดาว่าจะต้องมีของดีอยู่ในนั้น นางจึงก้มศีรษะและร้องไห้ เขาเอาถุงออกไปหาสถานที่ที่ไม่มีใครจะตรวจกระเป๋า แต่เขาก็ค้นหาอยู่พักหนึ่ง ข้างในมีเพียงวิกผมและตุ๊กตาหมีเท่านั้น สิ่งที่มีค่าที่สุดคือโทรศัพท์เครื่องเก่า คราวนี้ไมเคิลตัดสินผิด เขาจึงหยิบโทรศัพท์ออกไปด้วยความหงุดหงิด จากนั้นเขาก็โยนถุงลงในถังขยะ แต่เขาเพิ่งก้าวไปสองก้าวทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดอยู่ข้างหลังฉัน
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
ไมเคิลค่อยๆลุกขึ้นยืน ได้เห็นฉากอันน่าสงสารนั้น มีถังขยะที่ระเบิดด้วย เขาตระหนักว่ามีปัญหากับกระเป๋า เขาจึงรีบวิ่งหนีไป แต่เมื่อฉันกลับถึงบ้าน เขาเห็นข่าวในทีวีนอกจากนี้ยังมีการโพสต์วิดีโอข่มขู่ทางออนไลน์ด้วย บอกว่านี่เป็นเพียงคำเตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาเป็นวันชาติของฝรั่งเศส เขาจะระเบิดปารีสเพื่อเฉลิมฉลอง ผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยจึงเปิดแถลงข่าว สัญญาว่าจะจับผู้ก่อการร้ายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเวลาเดียวกัน ตำรวจส่องกล้องใกล้จุดเกิดเหตุ พบว่าไมเคิลเป็นคนโยนถุงนั้น ตำรวจจึงส่งชอนไปจับกุมเขา ซึ่งไมเคิลอยู่ที่บ้านตอนนี้ ฉันเพิ่งได้ยินมาว่าฉันต้องการเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดี ไมเคิลจึงเก็บกระเป๋าและวางแผนที่จะออกเดินทาง แต่เขาเพิ่งอยู่นอกประตู เมื่อเขาเห็นชอนได้ยินเรื่องของเขาจากเพื่อนบ้าน เขาจึงต้องคลานออกไปทางหน้าต่าง เลือกที่จะหนีจากหลังคา โดยไม่คาดคิดหลังจากวิ่งไปได้ไม่นานชอนก็ค้นพบเขา เขาวิ่งหนีไปอย่างสับสน แต่ต้องการหลบหนีชอนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นหลังจากออกล่าได้สักระยะหนึ่ง เขาล่อชอนไปที่ตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่าน แล้วค่อยสวมเสื้อตามสะดวก สวมแว่นตาเพื่ออำพรางตัวเอง ทำให้ชอนมองไม่เห็นเป้าหมายของเขา ตอนนี้ไมเคิลเพิ่งเห็นรถมอเตอร์ไซค์จึงจงใจชนเจ้าของรถ นำกุญแจของคู่ต่อสู้ออกไปอย่างสะดวก สวมหมวกกันน็อก กดคันเร่งแล้วเตรียมวิ่งหนี วิ่งแค่สองเมตร เขาถูกชอนล้มลง คุณจะวิ่งไปไหน ไมเคิลถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ ชอนถามว่าทำไมเขาถึงวางระเบิด ใบหน้าของไมเคิลเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เขาบอกฉันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แต่ชอนไม่เชื่อว่าจะมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ แต่เขาตระหนักว่าไมเคิลไม่ได้โกหก เขาจึงให้โอกาสไมเคิล เห็นเพียงไมเคิลโฉบอยู่ตรงหน้าชอน บอกว่าเงินกลับมาอยู่ในมือฉันแล้ว ชอนแตะหน้าอกของเขา
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ